นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิจาจรณสัมปันโนสุขโตโรควิชูล อนุตตโรปุริสธรรมสารติ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโก เออิปัสสิโกโอภนายิโก ปัจจตังเวทิตัมโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยัตติตังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัตตะปุริสภุกราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ภาอุเนยโย ทักกิเนยโย อัญชรีกระนโย อนุตตรัง บุญญาเกตัง โรกาสาติ กราบเรียนพี่วัน กัลยาณมิตรธรรมเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกๆท่านนะครับผม กระผมนายประภัสสร ณแก้ว วันนี้ ขอแบ่งปันธรรมในหัวข้อที่ว่า กิเลสสิบเป็นไฉนนะครับผม การแบ่งปันธรรม ได้นำเสนอไปแล้วหลายตอนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวใกล้ตัวของเราทั้งสิ้น ทัวรกรทั้งผู้ร้ายผู้ดีนางเอกพระเอก ไม่ได้อยู่นอกจอเลย ล้วนแล้วแต่อยู่ในจอทั้งสิ้นที่ผ่านมานะครับผม พูดถึงกิเลส ก็คือสภาพที่ทำให้จิตเศร้าหมอง โดยปกติจิตทั่วไป ของคนเราจะผ่องใสสว่าง แต่จะมามัวหมองเมื่อมีกิเลสจรเข้ามา อุปมาอุปไมยเหมือนกระจกบ้าน โดยปกติ จะสะอาดผ่องใส มองดูสะอาดสะอ้านไม่รำการ ลูกตา แต่เมื่อมีฝุ่นละอองมาเกาะ ทำให้กระจกนั้นมัวหมอง เพราะโดนฝุ่นละอองที่จรเข้ามานั้นคือกิเลส ทำให้ใจจิตใจเศร้าหมอง มีอยู่ทั้งหมดสิบประการได้แก่หนึ่งโลภะ คือความอยากได้ หมายถึงความอยากได้ทั้งปวงอยากได้นั้นอยากได้นี้มีแล้วก็อยากจะมี มีความอยากไม่รู้จักพอ ลองพิจารณาเถิดว่าตัณหา ต้องการอะไรบ้าง มีแล้วอยากมีอีกหรือไม่ นะครับผมสอง โทสะคือความโกรธ หมายถึงอารมณ์ไม่พึงพอใจไม่ถูกใจ มีความเครียดแค้นโมโหหงุดหงิดรำคาญสำรวจตนเองได้ว่ามีอาการเหล่านี้หรือไม่ถ้ามีแล้ว ควรจะแก้ไขอย่างไร ควรจะละควรจะวางเสียนะครับผม ข้อที่สามโมหะ ก็คือความหลง ความไม่รู้ความเขลา หมายถึงความเข้าใจผิดหมกมุ่นมัวเมาคลั่งไคล้ เคลิบเคลิ้ม คิดดูสิว่าเราเป็นอย่างนี้หรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วรีบแก้ไข ตาเราจะได้ไม่บืดมืดบอด นะครับผม ข้อที่สี่มานะ มานะคือความถือตัว หมายถึงความเย่อหยิ่งความยโส ด้วยความถือตัวเช่นถือว่าตัวดีเด่นกว่าคนอื่น ถือตัวว่าเสมอกับคนอื่นหรือถือตัวว่าต่ำต้อยกว่าคนอื่น นี่ก็เป็นกิเลสนะนะครับผมที่ว่าต่ำต้อยกว่าคนคนอื่นคิดอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกิเลสทำอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกิเลสนะครับ อาการแบบนี้มีมีขึ้นกับเราหรือไม่ นะครับผมถ้ามีแล้วควรวางควรละเสียนะครับผมข้อที่ห้าทิฏฐิ คือความเห็นผิด หมายถึงความอวดดีถือดีความดื้อรั้นทั้งทั้งที่รู้ว่าผิด แต่ไม่ยอมรับผิดไม่ยอมแก้ไข นั่นแหละ กิเลสที่ควรวางและละทิ้งเสีย ข้อที่หก วิจิกิจฉาคือความรังเลสงสัย ความเคลือบแคลง หมายถึงความลังเลสงสัยความไม่แน่ใจ ความที่ใจเกิดความลังเลกังวลตัดสินใจไม่ได้เช่นเกิดความสงสัยในเรื่องพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ พระธรรมคำสั่งสอนมีจริงหรือไม่บาปบุญคุณโทษมีจริงหรือไม่เป็นต้นนะครับผม ข้อที่เจ็ดถีนะ คือความหดหู่ความท้อแท้ทดถอย หมายถึงอาการที่จิตเกิดความห่อเหี่ยวท้อแท้หมดหวังปล่อยปละละเลย ไปตามยถากรรมไม่กระตือรือร้น นะครับผม ข้อที่แปดอุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่าน หมายถึงอาการอึดอัดกัดกลุ่มกังวลกระสับกระส่ายทำให้เกิดความเครียด จิตอยู่ในภาวะฟุ้งกระจายไม่มีสติกัดก้องกลุ้มใจ ก็อยู่ในจำพวกกิเลสข้อที่แปดนะครับ เก้าอาลิลิกะคือความไม่ละอายต่อความชั่ว หมายถึงผู้มีจิตใจหยาบกระด้าง คิดทำความชั่วโดยไม่เกรงกลัวใครทำความชั่วโดยไม่แคร์สังคม ทำตามใจตนวันโกนวันพระฆ่าสัตว์โดยไม่สนใจบาปบุญคุณและโทษนะครับผม ข้อที่สิบอโนตปะ คือความไม่เกรงกลัวต่อความชั่ว ผู้มัวผู้ผู้ที่มัวเมาหมกมุ่นอยู่กับ กุศลทั้งหลายชอบประพฤติชั่วทั้งกายวาจาใจ นะครับผมนั่นคือกิเลสสิบประการ ถึงอย่างไรเสีย ท่านจะทำอย่างไรก็ตาม จะทำบุญทำบาปในฐานะที่ท่านเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ย่อมมีบุญแต่เบื้องหลังเมื่อในอดีตชาติส่งผลให้ท่านมาเกิดทันในพระพุทธศาสนา แต่หากว่าท่านยังมัวนิ่งนอนใจอยู่ โดยที่มิได้กระทำในสิ่งที่เป็นกุศล ไม่บำเพ็ญทนในทางที่เป็นบารมีต่อไป ก็แต่จะกินแต่บุญเก่าเสียให้หมดสิ้น ทั้งบุญใหม่ก็ไม่ได้สร้างเพิ่มเติมในทางที่ชอบที่ควร แล้วท่านจะก้าวหน้าด้วยบารมีได้อย่างไรกัน ท่านควรรีบเร่งแก้ไข ใช้ความพยายามปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา โดยรีบด่วน ตามหลักพระธรรมคำสั่งสอนขององค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณว่า มนุษย์ ที่เกิดในโลกใบนี้ ย่อมมีความประมาทไม่เท่าเทียมกัน การประมาทนั้นจะมีผลลัพธ์แตกต่างกันไปได้สี่จำพวกคือหนึ่ง จำพวกมามืดไปสว่าง คือคนที่ไม่รู้อะไรมาเลย เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจะพยายามศึกษาหาความรู้ในทางธรรม เป็นสิ่งปฏิบัติและเป็นการศึกษาจนกระทั่งมีความชำนาญ เมื่อตอนที่ตัวตายก็จัดว่าไปสว่างเพราะว่ามาไม่มีอะไรมาเลยตอนไปก็กลับไปด้วยบุญกุศล ติดตัวไปด้วยนะครับผม สองจำพวกมาสว่างไปมืด คือคนเรานั้น นับว่ามีบุญ ว่ามีบุญน้อยติดมาด้วยแต่พอเกิดมาแล้ว ไม่สนใจในการทำบุญทำทาน ไม่สนใจในการปฏิบัติธรรม ไม่ยอมศึกษาหาความรู้ ไม่ความรู้ในทางที่จะไปสว่างได้เลยเรียกว่ามาสว่างไปมืด น่าเสียดายนะครับคนที่มาสว่างไปมืด บุญมาก แต่ไม่ได้สร้างกุศลต่อเนื่อง นะครับผม ข้อที่สาม มามืดไปมืด คือพวกที่ไม่มีความรู้ และมีบุญเก่าติดมาน้อย พอเกิดมาแล้ว ไม่มีความพยายามไม่สนใจในการทำบุญทำทานไม่สร้างบารมีไม่ยอมฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ยอมศึกษาอาความรู้อะไรทั้งนั้นจึงเรียกว่ามามืดไปมืด จำพวกที่สี่ มาสว่างไปสว่าง เพราะเมื่อเกิดมามีบุญบารมีมากมีความรู้ และความนึกคิด ที่ดีงามแต่ก็ยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้นยังสืบสร้างในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างไม่หยุดยั้ง บุญกุศลและบารมีก็จะเพิ่มมากขึ้น ทั้งปฏิบัติที่ถูกที่ควรหมั่นฟังธรรมศึกษาหาความรู้ในสิ่งต่างๆอย่างนี้เรียกว่ามาสว่างไปสว่างนะครับผม ในเมื่อ เราเกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการครบสามสิบสอง สามสิบสอง จึงเรียกว่าคน คนเห็นคนเป็นคนนั่นแหละคน คนเห็นคนไม่เป็นคนใช่คนไม่ กระผม ขอผลบุญที่ได้กระทำมาทุกภพทุกชาติ รวมถึงผลบุญที่กระทำมาในชาตินี้ ถวายแด่พระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรม และพระยสงฆ์ ทั้งหลาย ผู้กุมกฎ ของโลกกฎแห่งกรรม หลวงพ่อร่วงหลวงพ่อคงจตุมโรวัดเขาสมโพธิ และพี่วัน และกัลยาณมิตรธรรมเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมในบ้านพระนิพพาน พระพุทธเจ้าทุกๆท่านเพื่อตัดกิเลสอุปทานอวิชชาโรคภัยไข้เจ็บ บาปกรรม ให้หมดไปเร็วๆไวๆทุกๆท่านเถิดนะครับผม นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานัง ปรมังสุขขัง นิพพานัง ปรมังสุขขัง ทุกทุกท่าน กราบ สวัสดีครับผมสาธุ สาธุสาธุ